รีโนเวทไม่ต้องซื้อใหม่จ้า
รีโนเวท
จ้า
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะฮะคลิปนี้มาดูบรรยากาศการทำงาน2จุดนะครับผม จุดแรกก็หน้าออฟฟิศนะครับนะลุงช่าง นะนำหินขาวนะครับมาประดับตกแต่งนะเพื่อเตรียมจัดเป็นสวนหย่อมเล็กๆนะฮะ เป็นครั้งแรกเลยนะที่ลุงกับป้าบอกว่าความคิดเห็นตรงกันนะฮะคุณผู้ชมนะครับ เล่นเนี่ย
อ๋อมีคนสวนประจำบริษัท
สบู่พิมพ์7ก้อนนะไปแอบเล่น อยู่ใต้เบาะ
โอ้ทับแบนเตะ ไปไปเอา
คนสวนวิธีการทำง่ายๆเลย เทถูเทถูเทถู
จ้า
อย่างไม่จะว่า
ขากล้องค่ะ
เออ
ว่าละเสือ ว่าละเสือว่าจะเอามือ แต่ว่าไปเอามาเสือเอามาให้ลูกเลย
เทหาดปันตาลท่า
โอ้งามเนาะ
ขนมปังเนาะ
ไม่ต้องจ้างนะป้านะเพราะว่านี่นะสวยเหมือนเขาทำเลย เรื่องนี้เลย
เอ้ยไอ้กุ้งกับเสือไปตรงไหนแล้วไม่รู้
ไปเอาหินโย
เอาไปเอาหินนะ
ไป
ไปเอาหิน
ไปเถอะ
หรือก็เอามาหมดแล้ว
นี่เด้
หืม
ไหน
โอ้นี่บอก
เออ
เออนี่เด้คอยเอามาได้นี่
เออเอา
โอ้ยลุงก็สั่งบ่เห็น
เออผู้เอามา โอ้
เออก็สวยงามเนาะ
แต่ต้องมาเยอะกว่านี้ถึงจะได้
คุณเด้ถุงหนึ่งถุง
ถ้าเอามาเยอะต้องเอาตะข่ายปูดีๆตรงนี้นะเทหินทั้งหมดเดี๋ยวจะสวย
แค่นี้
เพราะว่าถ้าไม่เอาสแลมมาปูเนี่ยหน้าฝนเนี่ยแน่นอน
ก็สวยแล้ว โอ้ถ้าเกิดไม่สวยก็รักกูลงกูรักกูลงกูอยู่นี่แหละ
โอ้
ต้องให้สวย
ตรงนี้ด้านนี้ที่รดน้ำอยู่นะคะทุกคน เราจะ ต่อที่นั่งออกมาหน่อยนึง ทำหลังคามาหน่อยนึง
ถูกต้อง
เผื่อ FC มาก็จะได้นั่งรอตรงนี้ได้
ใจตรงกันนะเนี่ยใจตรงกันครั้งแรกนะเนี่ย
แล้วก็ เวลาหน้าฝนเนี่ย
ใจตรงกันครั้งแรกได้แล้วเสือ
ถ้าเราไม่ต่อไปเนี่ยฝนมันสาดเข้ามาเนาะประตูนี้ก็จะผุ
ไปซ่อมนั้นบ่
ปีนี้ก็ซ่อมไปแล้วประตู
บอกเลย
เอามันยังวะดิ
ไปซ่อมนั้นบ่
มันปานนี่คุณบอก
ตามระดับครับ
ตามระดับ โอ้ยหนอปวดโป้แล้ว
ปรับระดับ
ป้าทุ่มทั้งตัว
ปรับระดับปรับระดับ
ดิฉันก็ไม่รู้
เพื่องานนี้
ทุ่มโพทุ่มโพ
ผู้เห็นพอดี
ปรับระดับปรับระดับ
ทุ่มทั้งตัว
ก็ เดี๋ยวตกแต่ง
ปุ๊
ออฟฟิศนะคะทุกคน
ชื่อคลิปทุ่มทั้งตัว
ทั้งตัว
ทุ่มทั้งตัว
ทุ่มสุดตัวผม
ทุ่มสุดตัว
ทุ่มสุดตัวเพื่องานนี้
แล้วก็ค่อยๆ modify กันไป
เอาอีกอย่าบอกก้อนใหญ่ค่ะ ไปพี่เสือนั่นไง
ค่อยเก็บออกจากนั่นเฉยๆค่อยเก็บออกจากไอ้ตรงแปลงนั่นเฉย เอารถไปเก็บก็พอ
พอแล้ว
แล้วไปเก็บก็พอ
ใครเอามาไปเก็บด้วยรถ
ไปดูลุงให้ โอ้
โอ้ย
แม่ ลากเอามาแม่
รักของบูของลุงหมดเลยเนี่ย
ตาดิลากเอามาแม่นี่ไงแม่
เห็นไหมชื่อเนี่ยชื่อเนี่ยเห็นไหมชื่อเนี่ย
แล้วเอามาให้ใครนี่นะ
ลงด้านนี้นะคะที่บอก
เอาให้ลุงจิ๊บอู้
เตรียมจะต่อช่าง
มีซื้อขนมให้นะยังไงไม่พาไปเซเว่นนะ ลุงชิดก็ไม่อยู่แล้วอ้าวใครจะพาไปเซเว่นอ่ะงาน
เอาไว้
ปิดไว้ปิดไว้
เนี้ย
ข้างนอกได้
ก่อนปิดไว้ก่อนลูกปิดไว้ก่อน
ตกแต่งบริษัทใหม่ครับ
ฝนและหน้าฝนเนี่ยมันจะได้ฝนมันจะสาดแล้วหน้าต่างเนี่ยประตูเป็นไม้มันเป็นไม้ ก็จะอืดจะอะไรมันจะพองจะอะไรมันจะอืด จะยื่นออกมาหน่อยนึงแต่ว่ายังไม่ทำตอนนี้ ก็จะค่อยๆ modify กันไป
ไม่มีทุนกันครับ
มาอีกแล้วลุงโทรศัพท์เจ้านั้น
รับลูกค้าอยู่ค่ะ
รับลูกค้าแม่บอก
ลูกค้า
บอกออฟฟิศ
ว่าแม่
บอกออฟฟิศ
ลูกค้าด้วยค่ะ
หลายหน้าที่เหลือเกิน
ลูกค้าด้วย
หลายหน้าที่เหลือเกิน
โทรศัพท์อยู่ในกระเป๋า
เออหลายหน้าที่เหลือเกิน
เอารับโทรศัพท์
เทปูน ขุดทำแก้มปูนไว้
มันยังไม่เกิด
หญ้ามันเลยหญ้ามันมุดเข้าไม่ได้ หญ้าพวกนี้จะลามบนนั่นขนาดอยู่ใต้หินยังเข้า
เออเฮาได้เบิร์ดเลยงาน
ถ้าผิวระดับเดียวกันมันจะมุดไป แต่ถ้าเอาปูนกั้นไว้แล้วนะขุดเป็นคันปูนกั้นไว้ มันไม่มุดมันจะขึ้นข้างบน จะลามขึ้นข้างบนแล้วก็ตัดออก หญ้าอันนี้หญ้าเขาเรียกอะไรหญ้ามาเลยป่ะ
ยามาเลเซีย
เลิกหอมพยายามมาเลเซีย
เอาถ้าเขาโทรมาว่าจะเอาเงินให้นะ
เขากำลังอยู่เอาให้
ต้องคอย ไปยืมเจ้า
ปรับภูมิทัศน์ไปเรื่อยๆนะ ตามงบตามเวลาคุณผู้ชม
เหลือ
เอาไว้แม่เขา
โอ้มาเฝ้ากระเป๋าให้แม่เหรอเนี่ย
เออแม่เขาไปลงคลิปแป๊บหนึ่งไปปิดน้ำด้วย
อ๋อ
เออก็เพิ่งพักลงคลิปใหม่
นะตอนนี้เราก็จะทำการ นะรื้อต้นดาวเรืองนะฮะ อ้าว <laughs>
อะไร
ตรงนู้นก็ตัวหนึ่งนะนน
เออก็มานั่งเรียกมันมากินหมด
โอ้ย นะรื้อต้นดาวเรืองนะออกจาก นะ ถุงดำนะครับนะเราจะนำถุงดำเก็บไว้ใช้ประโยชน์อย่างอื่นต่อนะไม่ว่าจะเป็นการนะเพาะนะเมล็ดพันธุ์นะต้นนะชะแมบทองนี่ล่าสุดเราจะทำเนาะนะแล้วก็ต้นอีกหลายๆนะฮะหลายๆชนิดหลายๆพันธุ์นะที่อยู่รอบๆบางปู่นี่แหละนะครับ นะทำให้เกิดประโยชน์นะฮะ สามารถ นะ ส่งมอบให้ FC นะด้วยวิธีการต่างๆนะเป็นของที่ระลึกนะต้นไม้สวยๆดอกไม้สวยๆเนาะนะครับ โอ้โหบางดอกก็ยังใหม่อยู่เลยนะเนี่ย ยังไม่ยังอะไรนะเขาเรียกอะไรยังไม่เหี่ยวเลยนะเสียดายนะเนี่ย นะแต่ว่าดาวเรืองพันธุ์นี้นะเป็นพันธุ์ที่มันจะนะไม่สามารถไปปลูกต่อได้นะคุณผู้ชมมันเป็นพันธุ์สำหรับ นะให้เราซื้อมาเพื่อประดับตกแต่งนะฮะ มันจะไม่มีเมล็ดนะไม่มี นะ เรียกเกสรนะที่จะทำให้ไปเพาะพันธุ์ต่อได้นะครับ เราก็เลยต้องทิ้งอย่างเดียวนะ ตอนนี้แอนกับแม่ดานะก็นำร่องมาแล้วนะนี่นะครับ นะ ก็เหมือนกับ เรียกตรงนี้เป็นเหมือนโรงเรือนเนาะนะขนาดย่อมนะฮะอยู่ นะบ้านตรงข้ามบ้านป้าอ้วนนะครับคุณผู้ชมนะครับ จุดนะ ดูแลก็จะเป็นสายยางเนาะนะดึงมาจากนะตรงนู้นนะฮะ ที่เราใช้รถตรงสวนหย่อมนี่แหละนะครับ มาถึงตรงนี้พอดีนะครับ คลิปนี้อัปเดตให้ทราบประมาณนี้นะฮะก็ลุงช่างเดินทางในช่วงบ่ายนะ